ฝากประชาสัมพันธ์ไปถึงพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับที่พาลูกๆหลานๆมาเที่ยวงานงิ้วประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของอำเภอสมเด็จนะครับเนื่องจากกรณีเมื่อคืนนี้มีเด็กสูญหายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วฝากประชาสัมพันธ์ไปถึงพ่อแม่พี่น้องดูแลลูกๆหลานๆให้ดีด้วยนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็เขียนชื่อเบอร์โทรศัพท์ไว้ในกระเป๋าของเด็กน้อยด้วยนะครับ เขียนชื่อที่อยู่ผู้ปกครองรวมไปถึง เบอร์โทรศัพท์ของผู้ปกครองนะครับไว้ในกระเป๋าของเด็กน้อย เพราะว่าถ้าเกิดการพลัดหลงขึ้นมาก็จะได้ติดตามตัวผู้ปกครองได้ง่ายๆนะครับอย่างกรณีเมื่อคืนนี้ก็ มีผู้ปกครอง เขียนชื่อที่อยู่ รวมไปถึงเบอร์โทรศัพท์ไว้ในกระเป๋าของเด็กนะครับก็ทำให้ติดต่อง่ายนะครับติดตามผู้ปกครองได้ง่ายนะครับ ฝากไปถึง พ่อแม่ผู้ปกครอง ทุกทุกท่านด้วยนะครับที่มีเด็กเข้ามานะครับที่มีเด็กพาเด็กเข้ามาเที่ยวงานงิ้วนะครับ รวมไปถึง น้องๆวัยรุ่นนะครับที่เข้ามาเที่ยวงาน ก็จะได้พกพาอาวุธรวมไปถึงสิ่งผิดกฎหมายต่างๆเข้ามาภายในงานนะครับ เพราะว่าถ้าตรวจเจอกับผู้ใดแล้วก็จะได้ดำเนินคดีกับผู้นั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว อย่าได้พกพาเข้ามานะครับ มาเที่ยวงานก็เที่ยวให้มันสนุกสนานครับพี่น้องครับโบแมนว่ามาเที่ยวงานแล้วแล้วงานแล้วแล้วเจ้าของเป็นคดีความติดคุกติดตารางไปโบแมนได้ครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ อันไหนที่มันผิดกฎหมายก็อย่าพกเข้ามานะครับ โดยเฉพาะอาวุธนะครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธมีดอาวุธปืน อาวุธต่างๆนะครับอย่าอย่าเอาเข้ามาภายในงานโดยเด็ดขาดนะครับเจ้าหน้าที่เฮาเพิ่นก็ได้ทำการตรวจเข้มสักหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับถึงความไม่สะดวกนะครับแต่ก็เพื่อเป็นการป้องปรามป้องกันเหตุไม่ให้เหตุเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ประชาสัมพันธ์ไปถึงพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเที่ยวในงานนะครับอันไหนมันผิดกฎหมายอันไหนมันไม่ถูกต้องก็อย่าเอาเข้ามานะครับ ฝากประชาสัมพันธ์นะครับไปถึงพ่อแม่พี่น้องนะครับที่มีทรัพย์สิน ที่พกทรัพย์สินเข้ามาเที่ยวภายในงานงิ้วนะครับเด้อ โดยเฉพาะกระเป๋านะครับกระเป๋าเงินโทรศัพท์ ทองคำสินะครับเด้อเมื่อคืนนี่ก็ ถือไปสองสามลายนะครับเด้อกระเป๋าเงินก็ถือเกียรติ โทรศัพท์ก็ถือล่วงไปนะครับเขาได้กระเป๋าเงินไปพร้อมในกระเป๋าเงินผลมีทองคำไปพร้อมนะครับเด้อสองบาทพอดี สองบาทกับไรเงิน เพราะฉะนั้นแล้วประชาสัมพันธ์ไปถึงพ่อแม่พี่น้องนะครับเบื้องต้นก็ดูแลทรัพย์สินของเจ้าของให้มันดีก่อน อย่าให้มันเกิดเหตุขึ้นนะครับถ้าเกิดเหตุขึ้นมาแล้วจักสิไปตามเสนะครับตำรวจเขากับ จักสิไปตามเสเพราะว่ามันหลายคนนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ในเบื้องต้นก็ดูแลทรัพย์สินของเจ้าของให้มันดีๆซะก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ โดยความเป็นห่วงเป็นใยจากสถานีตำรวจภูธรอำเภอสมเด็จนะครับ รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองท่านนายอำเภอเพิ่นก็ เป็นห่วงเป็นใยมากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วในเบื้องต้นก็ดูแลทรัพย์สินของเจ้าของนะก็สักวันให้มันดีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผม